ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมา เรียนในเรื่องของทฤษฎีบท ที่เขาว่า เนี่ยนะ ทฤษฎีบทที่ว่า ถ้า AB และ CD ตัดกัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แล้วรูปสี่เหลี่ยม AC BD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมา พิสูจน์ตามทฤษฎีบทนี้กันนะคะว่า เป็นจริงตามที่เขาว่าหรือเปล่านะคะ ขั้นแรกเราก็มาดูก่อนนะคะว่า เขาบอกว่า AB และ CD เนี่ยตัดกันนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ก็จะได้ออกมาเป็นรูปนี้ นี่นะคะก็คือ AB แล้วก็ CD เนี่ย ตัดกันตรงนี้นะคะที่จุดนี้ แล้วก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแสดงว่า ตัวนี้กับฝั่งนี้นะคะ มีความเท่ากัน ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม ACBD ดังรูปนี้นะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่ามันจริงตามที่ทฤษฎีบทบอกไว้หรือเปล่านะคะ มาดูที่ การพิสูจน์นะคะ แล้วก็พิสูจน์ดูว่า ใช่หรือเปล่าเรามาดูกันที่ เนี่ย AB กับ CD เนี่ยเราให้ตัดกัน ให้เป็นจุด O แล้วกัน ทีนี้ตัดกันที่จุด O นะคะ แล้วเราก็มาดูที่สามเหลี่ยม AOD นะคะ สามเหลี่ยมตัวนี้ แล้วก็สามเหลี่ยม BOC นะคะ สามเหลี่ยมสองรูปนี้เนี่ย แล้วเราก็จะได้ ขั้นตอนแรกให้เราพิจารณา สามเหลี่ยมอะไรนะเมื่อกี้สามเหลี่ยม AOD และ สามเหลี่ยม BOC นะคะ พิจารณาสองรูปนี้ แล้วเราก็จะได้ออกมาว่า AO เนี่ย จะเท่ากับ BO เราได้ AO เท่ากับ BO แล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูที่ด้านต่อไปที่ด้าน CO CO เนี่ยก็จะต้องเท่ากับ BO นะคะ CO จะเท่ากับ BO ขออภัยนะคะทุกคน ตรงนี้ด้าน CO นะคะ ก็จะได้เท่ากับ DO DO ไม่ใช่ BO ด้าน DO แล้วก็ เนื่องจากว่า CD นี้นะคะ เนื่องจากว่า CD แบ่งครึ่ง AD เนี่ยที่จุด O นะคะ ก็จะได้ว่า ไอ้มุมนี้นะคะ กับมุมนี้ มีขนาดที่เท่ากัน มุมนี้มีขนาดที่เท่ากันดูให้เป็นมุมที่ 1แล้วก็มุมที่2กันนะ ก็จะได้ว่ามุม 1จะเท่ากับมุม2แล้วก็